วันนี้พี่เอจะมา เปิด กล่องโปเกมอนนะคะ ครบรอบ 25 ปีค่ะ มาดูกันค่ะว่าการ์ดที่พี่เอจะได้แต่ละใบเนี่ย ว้าวหรือไม่ว้าวกันนะคะ แล้วก็ราคาใน eBay เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นโปเกมอนครบรอบ 25 ปีที่เป็น ของเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะนี่ เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ พี่ซื้อมาในราคา 3,680 บาทค่ะ ซึ่งในกล่องเนี่ยเขาก็จะระบุให้กับเราเลยนะคะว่า จะมีการ์ดนะคะ ตัวไหนบ้างยังไงบ้างนะคะ มีลูกเต๋า มีตัวเล่นเกมนะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือที่พี่อยากได้นะคะ มากที่สุดเนี่ยก็คือเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษตัวนี้ เพราะว่าเราจะได้มาเป็นคู่มือด้วยว่าต่อไปเนี่ยถ้าเราจะเก็บสะสมการ์ดโปเกมอนนะคะ หรือเราอยากจะเป็นนักลงทุนทำกำไรนะคะ เราก็สามารถเอาคู่มือตัวนี้มาดูได้นะคะ แล้วก็ข้างในตรงนี้เนี่ยมันจะมีการ์ดอีกทั้งหมด 10 ซองนะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนกล่องสุ่มให้กับเรานะคะ ซึ่งข้างในเราก็ต้องมาลุ้นอีกว่าเราเนี่ยจะได้การ์ดตัวไหนบ้างนะคะเรามาเปิดกันดีกว่านะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากล่องนี้กว่าเพจจะได้มาก็ เกือบ 2 อาทิตย์เลยนะคะ นี่ โอเค เรามาเปิดกันนะคะ นี่เดี๋ยวถ้าเกิดเราเจอตัวไหนเจ๋งๆ เราก็จะใส่ซองตัวนี้ไว้ แล้วถ้าตัวไหนเจ๋งๆอีกนี่ พี่ซื้ออันนี้มาเยอะเลยนะคะสำหรับใส่ตลับเข้าไว้นะคะ แล้วก็จะซื้อตัวนี้มาด้วยนะ นี่ตัวแบบนี้มาด้วย อันนี้มันก็จะหนาหน่อยนะคะ นี่ แล้วก็ซื้อแฟ้มมาด้วยนะทุกคน ซื้ออ c เซสซอรี่มาเยอะมาก เพราะว่าอยากเก็บเขาแบบไม่ให้มีรอยอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ โปเกมอนครบรอบ 25 ปีเมื่อปีที่แล้วนะคะ 2021 ว้าว โอเค อันนี้ก็จะเป็น คู่มือนะคะ อันนี้ก็จะเป็น คู่มือของเขาที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ นี่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราซื้อการ์ดโปเกมอนนะคะ แล้วเราอยากจะเอาไปขายบน eBay เนี่ย เราก็สามารถมาดู keyword แล้วก็คำศัพท์ในนี้ได้เลยนะคะ นี่เขาก็จะบอกว่านี่ คลาสสิกโปเกมอนนะคะ แต่ละตัว นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด V นะคะ การ์ดของ Starter เขาก็จะมีบอกของเรา อันนี้ก็จะเป็น Classic Card Subset นะคะ นี่ โอเค อันนี้เป็นภาคภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็เขาก็จะมีอธิบายแต่ละตัวให้กับเรานะคะว่า ทำอะไร ซึ่งเวลาถ้าเกิดเราขายบน eBay อะค่ะ อย่างถ้าเกิดเราเขียนการ์ดโปเกมอนที่เป็นภาคภาษาไทยใช่ไหมคะ เราก็สามารถมาดูอ้างอิงการ์ดในนี้ได้เลย แล้วเราก็เอา keyword ในนี้ค่ะ ไปเขียน บน eBay นะคะนี่ นะคะ อันนี้การ์ด Processor นะคะ อันนี้ปิกาจูนะคะ นี่ ก็จะมีการ์ดนะคะ ที่ สะสมแบบนี้ โอเค นะคะ นี่เขาก็จะมีให้โหลดแอปพลิเคชันได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีในAmazon ด้วยนะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า อันนี้เพก็เพิ่งซื้อมานะคะ นี่ตัวนี้เพก็เพิ่งซื้อมาเหมือนกัน อันนี้นะคะเป็นมือสองนะ ซื้อมาก็ราคาก็พอสมควรเลยนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ นี่ซื้อมา ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นว่าพี่เอสะสมโปเกมอนก็จะเต็มที่มากนะ ซื้อมาทุกอย่าง กล่องเขาสวยดี โอเค ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ ข้างใน อ่ะ เราดึงอันนี้ออกมาก่อนเลย นี่ข้างในก็จะมีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะ ก็จะเหมือนเป็น คู่มือนะคะในการเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือในการเล่นเป็น ภาษาอังกฤษเนาะ โอเค แล้วก็เขาจะมี อ๋อ ตัวนี้คือเนื่องจากว่าอันนี้เขาเป็นกล่องใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวกั้นนะคะ ตัวกั้นเวลาเราใส่อุปกรณ์ต่างๆในกล่องอะนะคะ นี่มีตัวกั้นให้เราแบบนี้ สวยงาม 4 ชิ้นนะคะ มีอะไรอีกก็คือตรงนี้นะ โอ้ มีการ์ดพิเศษให้กับเรา 1 ใบนะคะ โอเค อันนี้เห็นไหม คือถ้าเกิดว่าครบรอบ 25 ปีปกติการ์ดปกติอะค่ะ มันจะไม่มีสัญลักษณ์ตรงนี้ เนื่องจากครบรอบ 25 ปี แต่เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนหน้าของปิกาจูนะคะ ข้างหน้าเนี่ยแบบนี้เลย ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ นี่ขึ้นตรงนี้ พี่เอก็จะเตรียม พอเขาให้แบบนี้มาเนาะ เราก็ถ้าเกิดใครเป็นนักสะสมนะคะ เราก็สามารถซื้อซองนะคะ นี่ โอ้ เห็นไหม สวยมาก คือตอนแรกพี่เอก็ยังไม่ได้อินกับการ์ดโปเกมอนหรอกนะคะ แต่ว่าพอครั้งที่ได้ไปเมกะพลาซ่านะคะ แล้วได้มีโอกาสไปซื้อเนี่ย ที่ทำคลิปให้กับทุกคนดูนะคะ เซตของตัวที่ซื้อครั้งแรกนะคะ ที่รวม VMAX Climax นะคะ เซตนั้นนะคะ ทั้งภาคของภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาไทยเนี่ย ก็เลยมีความรู้สึกว่าการ์ดเขาน่าสนใจมากๆ เพราะว่ามันสวยมากค่ะ ทุกคนดูสิ เห็นไหม มันสวยมาก แล้วก็เราก็สามารถถนอมการ์ดนะคะ โดยการอันนี้ก็คือของญี่ปุ่นแท้เลยนะ อันนี้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ เราคือโดยปกติอะค่ะ ถ้าเกิดมันเป็นซองปกติอะ มันก็เวลามันรักษาแบบใส่ซองไปนานๆนะคะ บางครั้งตัวของภาพมันจะติดกับตัวซองพลาสติกอะค่ะ แต่ถ้าเป็นของญี่ปุ่นแท้ เขาก็จะถนอมนิดนึง แล้วก็เวลาเขาใส่ซองอะเห็นไหม ซองมันจะพอดีเป๊ะเลยนะคะ นี่ มันจะตัดขอบแบบพอดีกับการ์ดเลย มาใส่ซองเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ในแฟ้มของเราได้เลยเป็นการเก็บนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นการ์ดพิเศษที่เราได้มาของภาคภาษาอังกฤษ มีอะไรอีก ตรงนี้นะคะก็คือเป็นการ์ดของ Energy เรามาดูกันซิว่ามีอะไรบ้าง ซึ่ง Energy เนี่ยคิดว่าน่าจะมี เดี๋ยวนะ เขาบอกเราแล้ว Energy ก็จะมีครบนะคะ ทั้ง 9 แบบเลย ในกล่องเขาก็จะบอกเราว่าเนี่ย Energy จะมีทั้งหมด 9 แบบนะคะ 9 แบบ เรามาดูซิว่าครบไหมนะคะ ในซอง ว้าว นี่นะคะ นี่ ไฟ นี่ อันนี้ก็จะมี2ใบ คิดว่าน่าจะมี2นะ โอเค นี่ มีครบนะคะ มีครบ ทั้ง9 พลังงานเลยนะคะ นี่คือการ์ดพลังงานที่เราได้ โอเค เราไปต่อนะคะ การ์ดพลังงานและ อันนี้ก็จะเป็นซอง ก็จะเป็น น่าจะมี 100 ซอง 100 ซองนะคะ นี่ เขาก็จะเป็น เราก็ใส่การ์ดด้านนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านนี้เนี่ย มันก็จะเป็นลาย ปิกาจูนะคะ ครบรอบ 25 ปีแบบนี้ เวลาสำหรับเราไปใช้เล่นนะคะ โอเค ใครสะสมก็ได้เลยนะ สวยงาม นะคะ นี่ เห็นไหม โอเค ต่อไป เรามาถึง สิ่งที่เดี๋ยวเราจะมาเปิดซองกันนะคะ นี่ เปิดซอง อันนี้ก็คือ 10 ซองแน่ๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพิเศษนะคะ ที่พิเศษให้กับเรา มันจะมีหมด 5 ซองนะคะ นี่ 5 ซอง เดี๋ยวเรามาเปิดกัน แล้วก็ก่อนที่เราจะเปิดซองนะคะ เราก็มาดูตรงนี้เขาก็จะมีอุปกรณ์ในการเล่นนะ มีอุปกรณ์ในการเล่นเกมของเรา นี่นะคะ เขาก็จะมี นี่ อันนี้ออนไลน์นะคะ เล่นออนไลน์ เขาก็จะมีตัวนี้ให้กับเราด้วยนะ นี่ มีลูกเต๋านะคะ มีลูกเต๋า อันนี้มีเหรียญนะคะ ให้กับเราแบบนี้ นะคะ โอเค หมดแล้ว นี่คือในกล่องหมดแล้วนะคะ คราวนี้เรามาเปิดการ์ดกันดีกว่า เรามาเปิดการ์ดกันดีกว่า พี่เอขอ เก็บการ์ดพิเศษตัวนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิด แต่เรามาเปิด การ์ดตัวนี้ 10 ใบนี้กันดีกว่า นะคะ ว่า จะเป็นยังไงกันบ้าง ขอ ตัดทีเดียวเลย เวลาเราตัดนะคะ พี่เอไม่อยากฉีกมัน เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมุมมันจะขาด ก็ให้เราแค่กดตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ตัด ตรงหัวตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้มันโดนการ์ดนะคะ โอเค เรามาเปิดซองแรกกันดีกว่า ตึงตึงตึง อันนี้เขาก็ จะเป็นตัวนี้นะคะ การ์ดแบบนี้ นี่ เหมือนเดิมทุกใบ ภาคภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เรามาดูนี่ ตัวที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือตัว basic เนาะ basic ว้าว เฮ้ย พี่ได้ตัวนี้แล้วค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวนะ ตื่นเต้น เดี๋ยวดูใน eBay ให้ทุกคน แต่ตัวนี้ เจ๋ง เนี่ยเขาเป็นปลา ถ้าพี่จำไม่ผิดตัวนี้เนี่ยหลายสตังค์นะเนี่ย การ์ดใบเนี้ย โอ้เดี๋ยวพี่ขอ วางนอกเหนือก่อนนะ แล้วก็นี่คือศาสตราจารย์นะคะนี่ Professor อันนี้คือเป็นการ์ด basic เนาะ ซองที่สองของเรานะคะ ตึงตึง คราวที่แล้วพี่ไปเปิดการ์ดเนี่ยอยู่ที่ร้านการ์ดเลยนะคะ โอ้ นี่ อันนี้ก็คือเป็น basic นะคะ อันนี้ basic นี่ก็เป็น basic นี่ อันนี้ร่างสองนะคะ อันนี้เป็นร่างสอง นี่ อันนี้สวยมาก โอเค อันนี้แยก ต่อไปซองที่สาม อันนี้เราเก็บไปนี่นะคะ แล้วก็ดู ว้าว อันนี้ก็คือเป็น basic เป็น basic อันนี้ซ้ำเฮ้ย ได้แล้วทุกคน ว้าว โปเกมอนบิน ได้มาแล้ว สุดยอด การ์ดของเซตนี้มันจะมี 3 ตัวที่แบบเจ๋งๆนะคะทุกคน โอ้ my god ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว อ่ะ เราวางนี้ก่อน วางนี้ก่อน อันนี้เจ๋งๆของเรานะ เฮ้ย ถือว่าโอเคนะ พี่เอเนี่ย คือ พอลุ้นแล้วไม่รู้ นี่ อันนี้ basic นะคะ เก็บไว้ อันนี้ basic อันนี้ซ้ำหลายตัวเลย นี่ basic เฮ้ย มาละขอบสีดำ เฮ้ย เฮ้ย นี่สุดยอด นี่สุดยอด อันนี้เป็น full art เลยนะคะ เต็มแผ่น นี่ แต่เป็น V นะ นี่เป็น V นะ โอเค โอ้ อะ ได้ละ อันนี้ basic นี่ อันนี้อยู่ด้วยกัน โอเค ไปต่อ 3,680 สำหรับพี่เอคุ้มแล้วนะ ตอนนี้สำหรับพี่เอนะ คุ้มแล้วนะ ได้หนังสือภาษาอังกฤษมาก็คุ้มแล้วค่ะ เพราะเราไปขายของต่อได้ นี่ อันนี้ basic อันนี้ร่างหนึ่งนะ อันนี้ร่างหนึ่ง อ่ะ ร่างหนึ่งแยกไว้ อันนี้เทรนเนอร์นะคะ เทรนเนอร์นี่อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็อันนี้ร่างสอง ร่างสองอยู่นี่ ซ้ำ ได้สองใบละ ร่างสอง ไปต่อ ปึ๊บ อันนี้ basic นะคะ อันนี้ร่างหนึ่ง ซ้ำ อันนี้ก็ basic เฮ้ย นี่ได้ปิกาจูแบบ full art ค่ะ ไปต่อค่ะ ปึ๊บ โอเค นี่ basic เอาไว้เล่นนะคะ basic basic การ์ดจะสวยมาก อันนี้ทำไม อันนี้ basic ค่ะ ปึ๊บ สุดท้ายศาสตราจารย์นะคะ ไปต่อ ไปต่อ ปึ๊บ โอเค อันนี้ basic สำหรับเล่นเนาะ basic basic เฮ้อ เต็มใบแน่นอน พี่เอว่าหางมาแบบนี้ติดปิกาจูแน่เลย ปึ๊บ ปิกาจูเล่น surfboard ปึ๊บ Basic Basic ล่างหนึ่ง ว้าปิกาจูอีกแล้วนะคะ นี่ เราได้ปิกาจูมากี่ใบเนี่ย นี่มีปิกาจูนี่นะคะ อันนี้ V อันนี้เป็น นี่ อันนี้ซ้ำ โอเค อันนี้บิน สุดท้ายแล้วนะคะทุกคน สุดท้ายของ 10 ซองแรกปึ๊บ โอ้ ตัวหลังมีขอบดำมาด้วยนะ โอเค นี่ basic นะคะ basic โอ้อันนี้สวยมาก สวยมาก ว้าว oh my god ได้ปิกาจู Happy Birthday นี้เขาหายากกันอยู่นะเนี้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยพี่ได้มาแล้วตันเตรนเอาไว้นี่นะคะตันเตรนตันเตรนถือว่าโชคดีอ้าวนี่ ได้มาอีกนะคะ เป็น full art เต็มแผ่นเลย เฮ้ย เพชรถือว่าโอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกที แต่คราวนี้เรามาอีก 5 ซองพิเศษ เราตัดทีเดียวเลยนะ จะได้ตื่นเต้น เฮ้ย พี่เอถือว่าคุ้มแล้วนะ เดี๋ยวพี่เอจะเอา Data mining เนี่ย ให้เห็นกับตรงที่ตอนเราเปิดเลยนะคะ จะให้เห็น Data mining กันไปเลย แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ Data mining ไว้ให้ข้างๆนะทุกคน แต่สำหรับพี่เอตอนนี้พี่เอคุ้มแล้วนะ คุ้มคุ้มมากๆ ได้หนังสือภาษาอังกฤษมาก็คุ้มแล้ว เอาไปทำงานต่อได้ละ อันนี้ฟิตนิดนึงนะคะ เดี๋ยวดูนะ พิเศษของเราเขาจะมี ว้าว เห็นแล้ว เห็นแล้ว มันฟิตมากอะโอเค อันนี้เราได้มา 5 ซองนะคะ แต่เดี๋ยว 5 ซองของเราเนี่ย มันจะมีการ์ดกี่ใบ เรามาดูนะ นี่คือ basic เห็นไหมคะว่า อันนี้การ์ดนี้ไม่ใช่การ์ดครบรอบ 25 ปี มันก็จะไม่มีโลโก้นี่ การ์ดครบรอบ 25 ปี มันก็จะมีโลโก้แบบนี้นะคะ อันนี้เขาแถมมาให้กับเรานะคะ อันนี้เป็น basic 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 โอ้การ์ดก็จะแบบ เห็นไหมทุกคน นี่มันจะแวบๆ สวยมาก นี่ ว้าว อันนี้ดีมากอะ่ะ ให้เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนร่างสองเก็บไว้ก่อน อันนี้ energy energy อันนี้ร่างหนึ่ง Trainer Trainer หมด ต่อไปชุดที่สอง พี่ถือว่าพี่เอได้ตัวดีมาหนึ่งนะ โอเค Basic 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 แต่เนี้ยเป็น basic ธรรมดา แต่อันเนี้ยเป็น basic ที่มันเป็นตัวใหม่แล้วนะคะ เห็นไหมมันเป็นฟอยล์แบบนี้ นี่ ว้าว แต่นี่เป็นธรรมดานะ ไม่ใช่ฟอยล์นะคะ นี่ Energy Energy Basic หมวด3ของเรา Basic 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 นี่ร่างหนึ่งนะคะ นี่ Basic Energy Basic ล่าง แล้วก็เทนยังไม่มีตัวเจ๋งสำหรับพี่เอเลย อ่ะ Basic ว้าว อันนี้สวยมาก นี่ โอ้ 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 อ่ะ มาอยู่ด้วยกัน จี้ ใบสุดท้าย ซองสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน นี่ซองสุดท้าย ซองสุดท้าย ปึ๊บ โอเค Basic ว้าว สวยมาก ว้าว นี่ อันนี้นะ ตัวเดียวกับพี่มีเลยนะคะ นี่ไง นี่ สองตัวนี้เจ๋งมาก โปเกมอนครบรอบ 25 ปีภาคภาษาอังกฤษนะคะ พี่เอถือว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ ได้มา 3 ใบนี้นะคะ ถือว่าสุดยอดมากๆ ถ้าขายเนี่ยก็ได้มูลค่าเกินกว่าราคากล่องที่พี่เอซื้อมานะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาเปิดกล่องโปเกมอนครบรอบ 25 ปีที่เป็นภาคภาษาไทยค่ะ